KPN Award ครั้งที่ 24 The Battle Series Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูโอคาริลสูตร Zero Alcohol ร่วมสนับสนุนโดย รถยนต์นิสสันจูค The Pizza Company 11-12 สั่งเลย
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วพองใส นั้นอยู่ไกลเกินผูกพัน แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไหว หวั่น ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้นน้ำตา อาลัย เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละออง ผ่องใส แม้อยู่ในความมืดมน เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้วเผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละออง ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Twilight in the beautiful sea, I choose to be happy. You and I, we are diamonds in the sky. You're a shooting star, I see a vision of ecstasy. But you hold me, I'm alive. We are diamonds in the sky. I knew that we become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the light as I saw shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Oh, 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 we're beautiful like diamonds in the sky. Oh, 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 we're beautiful like diamonds in the sky. So shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Whoa, yeah. Shine bright like a diamond. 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 Shine bright like a diamond.
สุดยอดมากเลยฮะทั้งสองท่านนะฮะ คนหนึ่งก็ตอนนี้คุณตาคุณยายนะโหวตกระหน่ำเลยนะคุณ
เพราะว่าทันช่วงหยาดเพชร
หยาดเพชร น้องเน็ต
แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นเจนเดียวกับดิฉันนะคะก็โหวต
อะฮะ
Diamond Shine Bright Like a Diamond
โอ้ย พี่ทาทาครับผม
ค่ะ
น้องทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีน้องเน็ตแล้วก็น้องน้ำฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอเป็นน้องเน็ตแล้วกันนะคะ มาจากทีมสีแดงของพี่เนาะก็วันนี้ก็ทำได้ดีนะคะ ร้องเพราะรันจวนเหมือนเดิมนะคะ นิดนึงที่พี่ขอเพิ่มเติมนะคะ พี่รู้สึกว่าสายตาเนี่ยเครียดไปนิดนึงสำหรับเพลงนี้ เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ จะต้อง
ละเมียด
ระเมียดใช่ ฉะนั้นฝากนิดนึงเรื่องของการยิ้มส่งสายตาให้คนดูนะคะ เรื่องร้องพี่วิติราคาดีมากค่ะ
ค่ะ เจ๊แหม่มคะ Shine bright like a diamond ค่ะ
<laughs> คือตอนที่น้ำฝนอยู่ตรงนั้นน่ะพี่ยังมองไม่เห็นเพราะว่าไมค์มันบังหน้าอยู่แต่เวลายิ่งกระเถิบเข้ามาใกล้ๆอ่ะพี่เห็นความเปล่งประกายของเพชรของหนูจริง
ขอบคุณค่ะ
ๆเพราะพี่รู้สึกว่าเฮ้ย เด็ก15 ปีอ่ะทำได้ขนาดนี้มันบ้าไปแล้วอ่ะนึกออกป่ะ
ค่ะ
คือการ perform บนเวทีการ move ตัวการขยับหรือแม้แต่การระเบิดอารมณ์ด้วยการที่ให้เห็นว่าเพชรที่ดีเพชรที่มีค่ามันต้องเป็นแบบนี้น้องทำได้ดีอันนี้พี่ชอบ
ขอบคุณค่ะนี่
อืม
และเวลาพี่เลือกมาตรฐานเวลามองเนี่ยพี่ก็จะมองจากการที่หนึ่งเขาไปเป็นดาราได้เขาไปร้องเพลงได้พี่ว่าตอนเนี้ยเขาคือเพชรแล้วล่ะบนเวทีนี้ล่ะ
โทร บอก ค่ะ นี่
นี่
นี่โทร
ฮะ
ฉันว่าเจ๊แหม่มไม่น่าคอมเมนต์ใครเรื่องเพชรเนาะ
ทำไมอ่ะ
ดูเสื้อเขาสิ
มาเต็มซะขนาดนี้
ถ้าชอบทำยังไง
โหวต นะฮะโหวตให้เน็ตนะครับพิมพ์ K03 นะครับโหวตให้น้องน้ำฝนนะครับพิมพ์ K06 นะฮะส่งมาที่ 4838123 ครับหรือว่ากดดอกจัน 483 ดอกจันตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันนะครับแล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ
ช่วงหน้าเราจะพบกับคู่ที่เป็นความรักที่ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด จะเศร้าจะซึ้งขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ KPN Awards ค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
KPN Award ครั้งที่ 24 The Battle Series